สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจวัตรประจำวันค่ะ เป็นภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆลองไปดูกันนะคะ ว่าเด็กๆทำอะไรได้บ้างในกิจวัตรประจำวัน เริ่มกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะก็คืออาบน้ำค่ะ อาบน้ำ ภาษาอังกฤษก็คือ take a shower take a shower ภาพต่อไปนะคะ แปรงฟัน แปรงฟันภาษาอังกฤษก็คือ brush my teeth brush my teeth ภาพนี้นะคะก็คือการเก็บที่นอนค่ะ เด็กๆเก็บที่นอนได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ ภาษาอังกฤษก็คือ make the bed make the bed ภาพนี้นะคะก็คือการไปโรงเรียนค่ะ เราต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ go to school go to school ภาพนี้นะคะก็คือทานมื้อเช้าค่ะ เด็กๆต้องทานข้าวเช้าก่อนมาโรงเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ have breakfast have breakfast แต่งตัวค่ะ แต่งตัวภาษาอังกฤษก็คือ get dressed get dressed ภาพนี้นะคะก็คือการเล่นกับเพื่อนค่ะ เล่นกับเพื่อน ภาษาอังกฤษก็คือ play with friends play with friends เลิกเรียนนะคะ เลิกเรียนภาษาอังกฤษก็คือ finish my class finish my class ภาพนี้นะคะก็คือการทานมื้อเย็นค่ะ ทานข้าวเย็นนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ have dinner have dinner จบแล้วค่ะ สนุกไหมคะ กิจวัตรประจำวันเด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้คุณครูการ์ตูนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ